สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ยายผายก็จะพาเพื่อนๆมากอกเกยมูลงัวไปใส่นาก่อนจ้าไปใส่นาค่ะ กอกมูลงัวเนาะค่ะเนาะไปใส่นาค่ะใส่ไว้ถ่ายเขางามเนาะค่ะเนาะจ้าเอาไปใส่ไว้เนาะค่ะเนาะฝุ่นมันหลายเนาะค่ะเนาะจ้า อันมันหลายมันก็หลายตูเนาะค่ะเนาะสามตู สามตูก็คือหลายอะค่ะมูลมันเนาะค่ะเนาะจ้าก็เลยสิมากอกไปใส่สอบไว้จ้า พ่อใหญ่เฮาเข็นไปใส่นาเนาะค่ะเนาะจ้ะ กอกไว้เนาะค่ะเนาะอืม ไปเทใส่ไว้เนาะค่ะเนาะมันก็สิได้ ได้ ลดรายจ่ายปุ๋ยเนาะค่ะเนาะจ้ะ ลดรายจ่ายปุ๋ยลงก็ดีเนาะค่ะเนาะจ้ะ รายจ่ายเฮาก็สิบ่ได้เสียหลายเนาะค่ะเนาะจ้ะ ก็สิเฮ็ดให้งามเนาะค่ะ ใส่อั่นมูลงัวมูลควายนี่มันงามคักเดะค่ะนี่งามกว่า งามกว่าปุ๋ยพู้นเดะค่ะงามโดน สำหรับปุ๋ยมันก็จืดเร็วเนาะค่ะเนาะจ้ะคราวเดียว จืดแล้วเนาะค่ะอันนี้บ่จืดเดะค่ะเนี่ย อืมงามโดนเนาะค่ะเนาะงามฝังโดน ค่ะ ก็เลยว่าสิให้ ให้ใส่สอบไว้เนาะค่ะเนาะจ้ะ ได้เวลาเวลาว่างๆก็สิขนไปใส่นาเนาะค่ะเนาะจ้ะ ขนไปใส่นาไปอั่น พู้นน่ะจ้ะ ขี่นำห้องไปพู้นรถอีแต๊กล่ะค่ะขนไปเนาะ เอารถอีแต๊กขนใส่ไปเนาะค่ะเนาะจ้ะ มื้อละยี่สิบสามสิบสอบเนาะค่ะเนาะจ้ะ เที่ยละรถอื้อไปมื้อละรถก็พอเนาะค่ะเนาะ อือพอแล้วก็สิพาเพื่อนๆมากอกฝุ่นก่อนค่ะพี่ค่ะฝุ่นกับพ่อใหญ่เลากลอยู่พู้นค่ะ พู้นน่ะค่ะฝุ่นพ่อใหญ่เลากล กลฝุ่นเนาะค่ะเนาะ อืม กอกทางนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะจ้ะมันเบิดแล้วก็จั่งค่อยสิไปกอกทางใหม่ เอ้ยขึ้นอีกก่อนค่ะมันต่ำโพด หลักมันต่ำเนาะค่ะเนาะ เออกอกฝุ่นไปใส่นาก่อนค่ะเพื่อนๆ มีค่ะสอบหลายหลายสอบ สอบบ่อึดเนาะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว สอบบ่ทันได้คือ โอ้สอบใหญ่ตัวนี้พ่อใหญ่ อายุน้ำตาล อ้ว ขาดเบิด โอ้ย หมูทางนั้นเอาฝุ่นไปใส่ไปทางนั้น ทางนี้ก็เอาหางหญ้ามานี่ เป็นมัน มันหอบเอาหญ้าไปไว้เนี่ย เนี่ย
น้ำเขาจะเอาน้ำออกมาไว้ตัวนี้ ตัวนี้เขา
เป็นแป้นด้วย สังกะสีกัดสังกะสีเบิดเนาะขาดไปเนาะ
อืม เข้ม
แค่นั้นพูดไม่เอาขวดนั้นมาเลย
นี่
ละ
เอาเฮ็ดตีส่วงมาดิ
เออ
มันจึงได้ไปซื้อสกัดขึ้นมา สกัดนอกสกัดกัน ซื้อเขาซื้อว่าเขาเฮ็ด ซื้อว่าเขาเฮ็ด
เออ ถามใหญ่ดู ยังได้สิเฮ็ดว่า เอ๊ะ มันได้เฮ็ดอยู่สิตัวบ่มันยากอยู่แต่ดอกเราก็บ่ได้เซาเที่ย
จ้างเขาไปที่หลายบาทที่นี่
อืม
ห้าร้อยเอาบ่
เดี๋ยว
เอาไปสกัดแล้วอ่ะ มันยากไปใส่ ยากไปจะนั่นสกัดที่นี่ เฮ็ดแล้วเพิ่นได้ถ่ายมื้อนี้อะ นั่นบ่มีหม้องถ่ายอ่ะ
มันน้ำขายขีบกับกูเด้อบ่ได้ นั่นเด้อถ่ายผัวกับเมียเนาะ
บ่
ปกติพาเจ้า คือกันไหนคือกัน
เฮ็ดแล้วจะเฮ็ดจั่งไสล่ะ
ไปใส่ที่เนี้ย
มันมีแนวใด
<coughs> แสดงเดี๋ยวแสดงเอาเอง ไปถ่ายคนอื่นกันเนี่ย แล้วมันไม่พอไปอยู่กับผู้ใดมันถ่ายกับแต่กับไปนะ ถ่ายกับเขาเขามีเรื่องเขาว่า เอาแม่เขาไปถ่าย ทีนี้มันไปถ่ายผู้ใดถ่าย ผัวกับเมีย แต่เดี๋ยวมันมีเรื่องเดี๋ยวเขาไปเขาว่า พี่น้องกันน่ะว่า ว่าแม่เขาไปนั่น
อืม
ไอ้ที่มากวดขึ้นมา
มากวดดอกมันฝังเสาแหวง แต่มันเป็นหลุมตัวนี้
เออเออมันก็ ไอ้ฝุ่นไปใส่หน้าก่อนเด้อเพื่อนๆเอาไปใส่หน้าอืมว่าบ่ได้ ใส่ปุ๋ยหลายเนาะค่ะเนาะ ไปใส่เขาใส่หน้าไว้ตามไม่ได้เอาวางเขาแล้วมันก็สิงาม
พอ
เอาไปไหนไปใส่ให้มันสมกัน ไปตัดมา มาดึงออก นี่คือเท่าก็เห็น
โอ้โห
ไปหาตัวสมบูรณ์เลย หาของสมบูรณ์ จะไหนที่ได้สังกะสีอันนี้
นี่เป็นหลักเลย เดี๋ยวไปข้าวที่ไหน
งั้นเลย โอ้สายยางมันมาพับอยู่นั่น
ไม่ได้ล่ะลุง
นั่นน่ะ
ลุงที่ไหน
โอ้สายยางพับอยู่
ทางไหนก็ใส่ตัวนี้ที่เลย
ทำไม่ง่ายเพราะมันว่าทำนี้ก็ได้
อ๋อ
ต้นไม้ที่ของเราเพื่อนเนาะ
ไอ้เอาไปบน คุณ ไปปวดเสียงมือนี่ออกก็เนี่ยยังไงเอา เนี่ย เอาเบิดเลย เอาไปดูมาใส่
มันเป็นหลุมเป็นบ่อหินมาโถมใส่
ปวดเสียงไปกินก่อน
หลุมเป็นบ่อ
บ่บ่เกี่ยว เสียงมันกิน จบแล้วสิจบทันทีแล้วสิ
เอาน้ำมันกินซะบ่ได้น้ำ
กินทีละน้อย
มันก็เป็นจังซี่
กินทีละน้อย
ว่าแม่นางมาทายจักเที่ยสิ
ไทยทีนึงแล้ว
แต่ข่อยทายพุ่น
บ่เลี้ยวข่อยไทย นี่ด้วยล่ะ
เนี่ยโตผู้เดียวมันก็บ่กินหมดเนาะ
อืมบ่บิดมา
วิดออกมันน่ะ เป็นตะปวก
เดี๋ยวเป็นผ้าออกมันในแหลมเดียวนี่ มีความยาก เอารถหนูใส่เสียงกัน เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวพุ่งเนี่ยไปเอารถหนูมา ไป
เอาออกได้ไหมมันใหญ่แล้ว
คนหนู อยู่หลอกนั่นนี่ปลาขาว
เอ๊ะ
ข้างมัน
ขาวอยู่
เอาปลาขาวมาน้ำน้ำ
เอาตัวใหญ่บ่
มาทำไงดอกมันหมดแล้ว มา เห็นบ่เห็นป่าบ่
บ่มีเลยค่ะพ่อใหญ่
มีมีมี
มีใส่มันบ่มี
อยู่ในหันละ ตาเจ้าบ่เห็นมั้ง
บ่เห็นปลาดิ
อืม นี่ก็แล้วไป
มี
อืมนี่ก็แล้วไป
จ้า เสร็จแล้วค่ะกรอกเสร็จแล้วค่ะ ว่าไปกรอกทั้งพุ่นอีกหรือพ่อใหญ่
อืม
พุ่นน่ะ
เปิดนั่นออกกัน
ฮะ
ก็เจียวเฟี้ยงออกคือเก่าตัวนี้
อืมเพียงยังวันน่ะ กล้าเพียงเนาะค่ะเนาะจำนี่ก่อนเด้อจ้าเด้อเพื่อนเพื่อน
อืมมาเปิด
ไรหนาก็ค่อยมาพอกันใหม่เนาะค่ะเนาะจ้า
มาเปิดเฟี้ยง
ไรสำหรับไรนี้ก็จำนี่ก่อนเด้อค่ะเด้อเพื่อนเพื่อน กรอกเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะจ้าไปอยู่ทางพูนบางหั่นน่ะ กรอกเสร็จแล้วค่ะบัดนี้ก็สำนีก่อนค่ะยังค่อยมาพอกันใหม่เด้อค่ะเด้อ สำหรับไรนี้ก็สวัสดีค่ะ
เอาผ้าเขาเปิด
เป็นหยังบ๊ายบาย
ผ้าเขาเปิดนี่กัน